ช่วงนี้ได้เวลาประกวดแล้วนะครับ เดี๋ยวนักร้องทีมงานหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยการประกวดก่อน เดี๋ยวพบกับอาจารย์เลยนะครับ
คณะก่อนที่จะดำเนินรายการบนเวทีนะคะ ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนะคะสนับสนุนเก้าอี้หน่อยนะคะ ตัวละ 20 บาทนะคะ ถ้าจ่าย 100 บาทนี้ได้ 6 ตัวนะคะห้องน้ำนะคะ เราเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะคะ จะเข้าด้านหลังก็ได้หรือด้านบนอาคารก็ได้นะคะ แต่ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดสักนิดหนึ่งนะคะ เราบริการไว้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญซื้อเก้าอี้ค่ะ ขายเก้าอี้ก่อนขายเก้าอี้ก่อนเก้าอี้ค่ะตัวละ20 บาทซื้อ100 บาทได้ 6 ตัวค่ะนะคะ ซื้อพวงมาลัยจับจองไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรุ่นอายุ 5 ปีถึง 7 ปีนะคะ จะประกวดนะคะขวัญใจหนูน้อยตัวน้อยๆนะคะ ซึ่งปีนี้ปีแรกนะคะโดยความคิดริเริ่มของนะคะท่านพระครูใบฎีกาสุเทพนะคะลอยกระทงอย่างเดียวมันไม่มีความสุขส่งความสุขคืนชุมชนด้วยการสนับสนุนเด็ก ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะนะคะ นะคะประชาสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายนะคะเก้าอี้ตัวละ20 บาทนะคะ ตัวละ20 บาทซื้อ100 บาทแถมไปเลย1ตัวนะคะ6ตัวนะคะซื้อพวงมาลัยจับจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ บนเวทีก่อนนะคะก่อนการประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะเราก็จะได้ทราบความเป็นมาว่าเอ๊ะใครเป็นยังไงทำเป็นยังไงสาวสวยแต่งมานั่งทำไมนะคะเราทำไมนะคะเดี๋ยวนะคะเราจะให้ ขึ้นบนเวทีนะคะดำเนินรายการนะคะแต่เรายังไม่ปวดดำเนินรายการสักเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยนะคะช่วยกันซื้อเก้าอี้หน่อยนะคะ1ตัว20 บาทนะคะ5ตัว100 บาทแถม1ตัวค่ะนะคะพวงมาลัยจับจองกันได้นะคะได้เวลาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านบนเวทีค่ะ
จับมือกันถ่ายรูปก่อนจับมือกันถ่ายรูปก่อนผู้ชายถ่ายรูป เอาปล่อยมือป้า ไหนสาวสาวมองกล้องนี้ลูก ไม่อย่ามาจับเข้าใจไหม เต้นนะเต้นไปไหนเต้นจะเต้นจะสาว
Fahsai bye bye เร็ว bye bye จุ๊บด้วย หนูสนใจอะไรเนี่ยลูก
ไหนไม่เราอะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ค่ะ